ณ วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ ประเทศเบลเยียม ได้จัดปฏิบัติธรรมสำหรับชาวท้องถิ่น โดยในครั้งนี้ผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 34 ท่าน ซึ่งระหว่างเข้าร่วมปฏิบัติธรรม ชาวท้องถิ่นทุกท่านได้เรียนรู้พื้นฐานการทำสมาธิ วิธีการปฏิบัติ ทั้งยังได้สอบถามปัญหาเกี่ยวกับสมาธิกับพระอาจารย์ภาสุระ ทันตมโน ซึ่งเป็นพระอาจารย์ประจำโครงการค่ะ โดยพระอาจารย์ก็ได้เมตตาตอบคำถาม ทั้งยังได้แนะนำการเจริญสมาธิที่ถูกต้อง นอกจากนี้ผู้มาปฏิบัติธรรมยังได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ ด้วยการเรียนรู้การประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์ ทำให้ผู้ร่วมปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงความสุขภายใน และต่างประทับใจในการมาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ซึ่งถ้ามีโอกาสค่ะ ก็จะกลับมาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ในโอกาสต่อไปค่ะ